สัญญาสังขารวิญญาณ แต่ที่เนื้อแท้จริงๆที่ติดหนักก็คือรูปตัดรูปได้อย่างเดียวตัดได้หมดทั้งหมดทั้งหมด เพราะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในรูป เมื่อท่านแนะนำอย่างนี้แล้วท่านก็ส่งกลับ เมื่อกลับมาแล้ว ก็มาพบหลวงพ่อปาน เข้ามาในวัดมหาหลวงพ่อปานพ่อปานก็ซักถามว่าพ่อเนียมสอนอะไรมาบ้าง ก็กราบเรียนให้ท่านทราบตามที่บอกมาแล้ว หลวงพ่อปานก็บอกว่าหลังจากนี้ไป เดือนหน้าฉันจะพาเธอออกธุดงค์ ในการไปธุดงค์คราวนี้เราจะไปไม่เกินหนึ่งเดือน พวกเธอยังซักซักซ้อมธุดงค์ไว้อันดับแรก ซักซ้อมเรื่องศีลสมาธิปัญญา จงอย่าลืม แล้วก็ประการที่สองซักซ้อมในการหากินกับเทวดา แบบนางฟ้า ประการที่สามซักซ้อมญาณแปดประการ พอท่านบอกว่าญาณแปดประการท่านนี้ก็งง ก็ถามว่าหลวงพ่อขอรับญาณแปดประการเป็นยังไง ท่านบอกว่าญาณแปดประการเนี่ยพวกเธอทำได้แล้วแต่เธอไม่รู้จักชื่อ เพราะฉันไม่ได้เคยสอนไว้ก่อนวันนี้ฉันจะบอกให้ ญาณแปดประการก็คือหนึ่งทิพยจักขุญาณ ที่เราสามารถเห็นผีเห็นนรกเห็นเทวดาเห็นสวรรค์ได้ รู้ได้ด้วยกำลังของใจญาณคือความรู้รู้ทางใจ สองจุตูปปาติญาณ ก่อนที่เราเห็นคนแล้วเห็นเห็นคนก็ดีเห็นสัตว์ก็ดี เมื่อทราบว่าก่อนจะเกิดเข้ามาจากไหนมาจากสัตว์นรกหรือมาจากสัตว์เปรตมาจากอสุรกายมาจากสัตว์เดรัจฉาน มาจากคนมาจากเทวดาหรือมาจากพรหม เมื่อทราบข่าวคนตายเราจะรู้ได้ทันทีว่าคนตายไปอยู่ที่ไหนมีความสุขหรือมีความทุกข์ แล้วก็ญาณที่สามคือปุพเพนิวาสานุสติญาณ พยายามถอยหลังเลิกชาติให้ได้ให้คล่อง ญาณที่สี่คือเจโตปริยญาณการรู้จักจัดกำลังใจของคน ความรู้สึกของคนความสะอาดและความสกปรกของจิตของคน แล้วก็ญาณต่อไปก็เป็นอตีตังทญาณเหตุการณ์ในอดีต รู้ที่มาของประวัติศาสตร์ต่างๆก่อนหน้านั้นมีอะไรมาบ้าง ญาณต่อไปก็เป็นอนาคตังสญาณรู้เหตุการณ์ข้างหน้าประเภทหมอดู แต่ก็รู้ตามความเป็นจริง แล้วก็ญาณที่เจ็ดในปัจจุบันนังสญาณคือญาณปัจจุบัน รู้ว่าเวลานี้ใครอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่มีความสุขและมีความทุกข์ และญาณที่แปดคือยถายถากรรมุตายาน รู้กฎของกรรม ว่าคนเราที่มีความสุขก็มีความทุกข์เพราะกรรมอะไรเป็นเหตุ กรรมที่ทำไว้เป็นกรรมชาตินี้หรือกรรมชาติหน้าหรือกรรมชาติก่อนๆ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีพรหมก็ดี เราจงอย่าเป็นให้ให้ท่านเป็นผู้มาหาเสมอไป ต้องฝึกใช้กำลังใจไปหาท่าน วันทั้งวันให้คุยกับเทวดานางฟ้าหรือพรหมหรือพระอริยเจ้าที่ท่านนิพพานไปแล้ว หรือว่าเทวดานางฟ้าพรหมที่ท่านเป็นพระอริยะก็มาก คุยกับครูบาอาจารย์ที่ท่านตายไปแล้ว หรือว่าย่องไปดูไปสถานที่ใดที่หนึ่ง ที่ยังมีชีวิตอยู่ที่เรามีความพอใจหรือมีความไม่พอใจ คำว่าไม่พอใจนี่หมายความว่าปฏิปทานั้นมันไม่ดีเป็นโทษ ที่พอใจก็หมายถึงว่าท่านมีปฏิปทาดีมีประโยชน์ ในเมื่อหลวงพ่อปานแนะนำแบบนี้แล้วพวกคณะทั้งสามก็เข้าป่าช้าตามเดิม ซักซ้อมกันทั้งวันทั้งคืน แต่ไม่ใช่หมายความว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ใช่อย่างนั้นต้องทำเบาๆทำแบบสบายๆแบบหลวงพ่อเนียม บางเวลาแล้วก็ใช้ทิพยจักขุญาณ แต่ก่อนจะใช้ทิพยญาณก็ต้องเราต้องพิสูจน์ศีล ระงับนิวรณ์ห้า แผ่เมตตาไปในจักรวาลทั้งปวงทำให้จิตเป็นสุข เรื่องพรหมวิหารสี่นี้ทิ้งไม่ได้ต้องมีประจำใจ เมื่อพรหมวิหารสี่ประจำใจอารมณ์ก็เป็นสุขจิตก็มีสภาพแจ่มใส อย่างนี้ทิพยญาณแจ่มใสทุกราย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคิดว่าชีวิตนี้มันต้องตาย แต่เราจะตายอย่างคนไม่ขาดทุนคือไม่ยอมไปนรก อย่างเลวไปสวรรค์ อย่างกลางไปพรหม อย่างนิยมที่สุดก็คือไปนิพพาน เราจะไปได้หรือไม่ได้เราจับนิพพานเป็นกำลัง นอกจากนั้นก็จับภาพพระพุทธเจ้า จะไม่ขอถือพูดว่าพุทธรูป จับภาพพระพุทธเจ้าเท่าที่เคยเห็น ถ้าต่อจากนั้นไปถ้าต้องการรู้อะไรก็ถามท่าน อันนี้เป็นลีลาที่หลวงพ่อปานบอกหลวงพ่อปานบอกว่าการรู้เองจริงๆมันมีอุปาทานกิน ถ้าสิ่งที่สูงเป็นธรรมะที่สูงควรถามตรงพระพุทธเจ้า ถ้าต่ำลงมาเป็นโลกีวิสัยอยู่บ้างค่อยถามเทวดาหรือพรหม โดยเฉพาะองค์ที่ท่านสงเคราะห์ อย่าถามพร่ำเพรื่อ เจอใครก็ถามเจอใครก็ถามอย่างนั้นใช้ไม่ได้ ต้องดูว่าองค์ไหนท่านสงเคราะห์เราหวังเมตตาเราจริงๆเราถามเฉพาะองค์นั้น ถ้าองค์อื่นมาพูดเป็นอย่างอื่นเราไม่เชื่อ ถ้าอย่างนี้จะรู้จริงเสมอ เมื่อซักซ้อมกันอยู่ประมาณสักครึ่งเดือนเศษหลวงพ่อปานก็สั่งจัดแจงการเดินธุดงค์ การเดินธุดงค์ไม่มีอะไร มีจีวรสีกรักหนึ่งตัว ตามปกติอยู่วัดห่มผ้าสีเหลือง แล้วก็มีสังฆติสีกรัก มีอังสะสีกรัก มีสบงสีกรัก และประคตสีกรัก และประคตอกสีกรัก บาตรหนึ่งลูกกาน้ำหนึ่งลูก แล้วก็ย่าม คำว่าย่ามในย่ามมันจะมีสิ่งที่เป็นอาวุธไม่ได้จะมีเงินมีทองไม่ได้ แม้แต่ทองปิดพระก็มีไปไม่ได้เพราะว่าถือว่าเป็นอนามาส เมื่อเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงเวลาวันขึ้นสิบห้าค่ำ หลวงพ่อปานก็พาเดินออกจากวัด ท่านบอกว่าฉันจะนำไปเธอไปธุดงค์เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย ฉันก็แก่มากแล้ว แต่ว่าการที่เธอฝึกธุดงค์ก็ทำถูกบ้างผิดบ้าง แต่ก็ช่างใช้ได้แต่การไปกับฉัน ให้ฟังคำสั่งฉันฟังคำสั่งฉันโดยเฉพาะ ท่านก็สั่งบอกว่าก่อนจะออกเดินทาง ให้เตรียมกำลังใจไว้ว่าหนึ่ง เราจะเป็นคนมีศีล สอง เราจะไม่เป็นทาสของนิวรณ์ ประการที่สามเราจะมีพรหมวิหารสี่ ต้องประจำใจ ประการที่ห้าเราจะไม่ติดในโลกีวิสัย มนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกเราต้องการนิพพาน แล้วหลังจากนั้นขณะเดินทางไป ใครจะภาวนาว่ายังไงก็ได้ จะพิจารณาก็ได้สุดแล้วแต่กำลังใจ จงอย่าทำใจคิดห่วงหน้าห่วงหลัง การห่วงหน้าห่วงหลังไม่มีประโยชน์ เพราะเราไม่ได้อยู่ที่นั่น เราห่วงเฉพาะเราตัวเดียว ร่างกายไม่น่าห่วงห่วงแต่เพียงว่าเมื่อตายแล้วร่างกายมันจะไปไหนกันแน่ จะไปสวรรค์หรือนรกถ้าเราภาวนาอยู่ก็ดีพิจารณาก็ตาม ถ้าเราตายจะไปตามกฎของกรรมที่เราจะพึงไป ที่เราพึงทำได้ ในเมื่อท่านสอนแล้วตอนเช้าฉันข้าวเช้าแล้ว ก็เดินทางไปทางสีกุก พอไปถึงสีกุกเห็นค่ายพม่าที่สมัยมตีอยุธยา ตอนนั้นก็ไม่ได้บังคับจิต จิตมันก็มีความรู้สึกเห็นภาพพม่าเห็นภาพกองทัพพม่า มีกำลังมากมาย ความเป็นอยู่ก็เป็นไปด้วยความลำบาก นอนกับดินกินกับทราย และพม่าก็เป็นชาติที่ใจร้ายข่มเหงคนไทย หลังจากนั้นก็เดินต่อไปข้ามจากสีกุก เข้าเขตอำเภอบางบาน เมื่อออกจากบางบานก็เดินตรงไปอยุธยา จากอยุธยาก็เข้าอำเภอบ้านหมอ พอเข้าทั้งเขตอำเภอบ้านหมอก็หมดเวลาพอดี ไม่ใช่หมดเวลาพูด คือหมดเวลาเดินเวลานั้นประมาณบ่ายสักห้าโมงเศษ เมื่อปานก็สั่งปักกรด การปักกรดเขามีคาถาปักกรด ว่าคาถาคาถาก็ไม่มีอะไรมาก นอกจากแสดงความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ กับชุมนุมเทวดาที่เรียกว่าบวงสรวงบ้างชุมนุมเทวดาบ้าง เวลาปักหลักผูกสายอโภกาศ ก็มีคาถาว่า คาถาก็ไม่เห็นมีอะไร พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา คือใจนึกถึงพระพุทธเจ้าใจนึกถึงพระธรรมใจนึกถึงพระอริยสงฆ์ ใจนึกถึงเทวดาและเจ้าที่ไปที่ไหนต้องเคารพเจ้าที่ เมื่อปักกรดกันเสร็จหลวงพ่อปานก็ต้องบอกว่าการนึก มีความรู้สึกอย่างนั้นถูกต้อง แล้วต่อมาท่านก็แนะนำว่าต้องทำพิธีบวงสรวง ก็ว่านั่งประชุมกันท่านก็กล่าววาจาบวงสรวง ตามที่คือที่ปฏิบัติตามที่ในปกติ หลังจากนั้นก็ขอความคุ้มครองตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงมาถึงเจ้าที่ ท่านบอกว่าเราไปที่ไหนก็ตามต้องเคารพเจ้าที่ พระเจ้าที่มีความสำคัญมากจะป้องกันอันตรายได้ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปรากฏว่าจะอาบน้ำก็มีชาวบ้านเขา เขาเห็นพระเข้าก็พากันตักน้ำมา คนละหับ เอาน้ำมาถวายพระให้พระสงฆ์พระอาบ แต่ความจริงลืมบอกไปว่าไปเขานั้นมีพระอาบน้ำไปด้วยคือเป็นสีกรักเหมือนกันโตเท่าสบง เมื่ออาบน้ำเสร็จทรงสบงจีวรดีเรียบร้อยแล้ว ก็กลับเข้ามานั่งที่ ก็มีชาวบ้านเขาก็ไปคุยกับหลวงพ่อปาน แล้วพ่อปานบอกว่าก่อนจะเข้าที่หลวงพ่อปานบอกว่าพวกเธอ ฉันให้นำสมุดมาจงเขียนมา ว่าขณะที่ผ่านมาจากวัดจนทั้งถึงที่นี่เธอพบอะไรในอดีตบ้าง นั่นหมายถึงอตีตังทยาน ก็เขียนตามที่พบตามที่เห็น ถ้าการเดินไปบรรดาท่านพุทธบริษัท การเดินไปเขานั้นไปธุดงค์จริงๆสี่องค์ แต่ว่าการเดินไปจริงๆมีเทวดามากมายหลายท่าน ท่านก็เดินไปด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทวดาชั้นจาตุมหาราช ท่านจะอยู่ไม่ห่าง ท่านจะบอกความเป็นมาของสถานที่ทั้งหมดว่าที่ตรงนี้มีอะไรบ้าง อย่างพอถึงสีกุกท่านบอกว่าตรงนี้เป็นค่ายของพม่า พม่าใช้กำลังเท่าไหร่มาตั้งที่นี่เพื่อตีกรุงศรีอยุธยา การตีกรุงศรีอยุธยาแตกครั้งใหญ่คราวนั้น ถ้าใครเป็นแม่ทัพในกอง ท่านท่านก็ทำภาพไปดูลีลาการรบ การรบก็ทำยังไงแบ่งเป็นหมวดเป็นหมู่เป็นกอง มีลีลาหลายอย่าง เวลานั้นอยุธยาของเราเสียท่าเขา มีหน้าที่อยู่ในบ้านคอยเขาเข้ามาตีบ้าน บางครั้งก็ยกทหารออกมาตีเขาบ้างเป็นบางครั้งบางคราว แต่ในที่สุดอยุธยาก็พังถูกไฟเผาพระเจ้าตากสินตีฝ่าข้าศึกออกไปออกไป เห็นภาพทั้งหมดเทวดาท่านแสดง แล้วก็เขียนเขียนจากอยุธยามาเห็นอะไรบ้างพบอะไรบ้างเขียนทุกอย่างตามที่มีความรู้สึก ตามความรู้สึกด้วยตามที่เทวดาชั้นจาตุมหาราชบอกให้ฟังด้วย แล้วนึกถึงพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็ทรงยืนยันถึงอดีตต่างๆตั้งแต่สมัยพุทธสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าพระพุทธกัสสป พระกุกุสันโธพระโกนาคม เป็นต้น และบางกรณีบางสถานที่ก็บอกไปถึงสมัยโน้นสมัยพระเจ้ามีพระทรงพระนามว่าปฏิปังกร มีพระเท่าไหร่ มีปริมาณอย่างไรพระปฏิบัติกันแบบไหนท่านทำภาพให้ดูหมด เมื่อเขียนตามที่เห็นสมควรแล้วตามที่ท่านบอก ก็หยุดการเขียนตอนเช้าก็มาอ่านให้หลวงพ่อปานฟัง ท่านยอมรับว่าอย่างนี้ใช้ได้ และหลังจากนั้นท่านก็บอกว่าเดี๋ยวประเดี๋ยวเราจะถอนกลดไปฉันข้าวเช้าแล้วเราเดินทางต่อ ท่านก็นำเดินทางต่อเวลานั้นป่าไม่มีมากนามีน้อย เดินจากบ้านหมอไม่ช้าก็เข้าเขตพระพุทธบาท เข้ามาปักกลดที่พระพุทธบาท ค้างที่พระพุทธบาทสองคืน แต่ว่าที่พระพุทธบาทในบรรดาท่านพุทธบริษัท ทั้งทั้งที่มีเทวดาอารักขาอยู่มาก เทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีพรหมก็ดีอารักขาอยู่มาก ก็ยังมีเทวดาจรเข้ามาอีก เทวดาจรเข้ามาก็เห็นน่ากลัวจะเป็นพวกเดียวกับเทวดาที่อารักขา ถ้าไม่ใช่อย่างนั้น ก็คงจะเข้ามาไม่ได้ เพราะเทวดาชั้นจาตุมหาราชนี่เขาถือว่ามีความดุร้ายมาก เข้มแข็งมาก แต่ก็ยังมีเทวดาแปลกเข้ามา สำหรับเพื่อนๆเขาจะมีอะไรบ้างก็ไม่ขอเล่าสู่กันฟัง <coughs> ขอเล่าเฉพาะส่วนตัวเองขณะที่เจริญสมาธิอยู่ ในกรด อุชุงกายังปฏิทายะตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเขาออกแผ่เมตตาไปทั่วจักรวาล จิตตั้งอยู่ในพรหมวิหารสี่ แล้วก็ใช้กำลังวิปัสสนาญาณคือพิจารณาร่างกาย ว่ามันเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ยังไงไงเราก็ต้องตายจะตายที่ไหนมันก็ตายเหมือนกันตายที่ตรงนี้ก็ช่าง เราต้องการไปนิพพาน แล้วก็นั่งไล่เบี้ยฌานสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แล้วก็ถอยหลังมาตั้งอยู่ที่ฌานสี่ ลดกำลังใจมาถึงอุปจารสมาธิ ตั้งอยู่ในกำลังของวิปัสสนาญาณ เวลานั้นก็ปรากฏพอดี พอเริ่มจับกำลังวิปัสสนาญาณได้ประเดี๋ยวเดียว ก็มีสาวสวยสองคน เดินผ่านเข้ามาในกลด เปิดมุ้งเข้ามานั่งข้างหน้า ก็นึกในใจว่าสายออฟอโภกาศกันทั้งผีกันทุกอย่างนี่เข้ามาได้ยังไง เธอก็ถามว่าท่านจะไปไหนก็บอกว่าจะไปธุดงค์ เวลานี้อยู่ในเขตธุดงค์ก็ถามว่าเธอมาได้ยังไง เธอก็บอกว่าฉันจะไปทางไหนฉันไปได้ทุกทาง ไม่มีอะไรขีดขั้น ก็ถามแล้วก็ถามเธอบอกว่าเธอเป็นนางฟ้าใช่ไหม เธอก็ตอบว่าไม่ใช่ ถามว่าเป็นมนุษย์หรือเธอก็ตอบว่าไม่ใช่ ถามว่าเป็นผีหรือเธอก็ตอบว่าไม่ใช่ ถามว่าพวกเธอเป็นพวกอนัตตาใช่ไหมเธอตอบว่าใช่ ถ้าถามว่ามาทำไม เธอก็บอกว่าผู้หญิงก็อยากจะพบผู้ชาย ท่านเป็นผู้ชายไม่อยากพบผู้หญิงบ้างหรือ ก็บอกว่าตามปกติแล้วไม่อยากพบใครทั้งหมด ผู้หญิงก็ไม่อยากพบผู้ชายก็ไม่อยากพบ ส่วนที่อยากพบอย่างเดียวคือพระนิพพาน เธอทั้งสองคนหันไปยิ้มเข้าหากันแล้วก็แล้วก็พูดกันว่าเราผิดหวัง นี่ความจริงเราเป็นสาวใหญ่ มานานแล้วหาสามีไม่ได้ คิดว่าพระท่านอยากจะมีเมียบ้างก็มาหาท่านท่านไม่ต้องการใช่แล้วท่าน ท่านไม่ต้องการใช่แล้วเราไปดีกว่าแล้วก็ลากลับ ในเมื่อเธอไปแล้วก็มาคิดในใจว่าทั้งสองคนนี้ ต้องเป็นเทวดาที่มีอานุภาพมากไม่ใช่นางฟ้า นางฟ้าเขาจะไม่ยุ่งและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง จะต้องเป็นเทวดาที่เป็นพระอริยเจ้า เมื่อมีความสงสัยอย่างนี้จึงถามท่าน คณะทันทามหาราช ท่านท้าวเวสสุวรรณก็บอกว่าใช่ สองท่านที่มาเมื่อกี้นี้ไม่ใช่เทวดาไม่ใช่นางฟ้าไม่ใช่คนเป็นพรหม ท่านแปลงกายเป็นผู้หญิงเข้ามาหวังจะทดลองใจท่านว่ามีความพอใจไหม ท่านท้าวเวสสุวรรณท่านก็บอกว่าท่านทำกำลังใจถูกแล้ว ถ้ารักษากำลังใจอย่างนี้ทุกอย่างที่ท่านต้องการไม่พลาดแน่ หลังจากนั้นท่านก็บอกว่าต่อจากนี้ไปไม่มีอะไรอีก นิมนต์ตามสบาย ก็นั่งเจริญกรรมฐานบ้างเมื่อเมื่อยก็นอน เมื่อยลงไปก็นอนมองดูเวลานะจีบนาฬิกาขึ้นมาดูประมาณตีสอง เมื่อถึงเวลาตีสองเห็นว่าควรพักผ่อนก็นอนอารมณ์จับนิพพานเป็นอารมณ์ ที่เรียกว่าอุปสมานุสติกรรมฐาน นอกจากนั้นก็จิตจับภาพพระคือภาพพระพุทธเจ้าเท่าที่เคยเห็น เห็นท่านมีสภาพแจ่มใสท่านยิ้มแย้มแล้วก็มีความดีใจมีความมีปีติเกิดขึ้น ในที่สุดก็หลับ หลับพอตื่นเวลาหกโมงเช้าได้ยินเสียงปลุก ว่าท่านเวลานี้หกโมงเช้าแล้วนี่มันลุกได้ ประเดี๋ยวจะต้องไปบิณฑบาต ก็พอดีพอตื่นขึ้นมาแล้วก็เอาน้ำในกามาล้างหน้า พอล้างหน้าเสร็จก็ปรากฏว่ามีคน ไม่ได้ไปบิณฑบาตมีคนมาใส่บาตร คือเป็นแบบชาวบ้านธรรมดาธรรมดา ชาวบ้านธรรมดาก็มีชาวบ้านผิดธรรมดาก็มี ชาวบ้านที่ผิดธรรมดาก็คือว่าแต่งตัวเนื้อร่างกายเหมือนชาวบ้านธรรมดาแต่ว่าในตาไม่กระพริบ ชาวบ้านประเภทนี้มีข้าวแต่ไม่มีกับมีข้าวกับดอกไม้ ชาวบ้านธรรมดาก็มีต้มมีแกง เอามาใส่ เมื่อฉันเมื่อฉันข้าวเสร็จหลวงพ่อปานนำให้พรให้พรเสร็จทุกคนเขาก็ลากลับ หลวงพ่อปานท่านก็เล่าความเป็นมาของพระพุทธบาท คือประวัติพระพุทธบาทตั้งแต่ต้น ตั้งแต่องค์สมเด็จพระทศพลมาโปรดมาโปรดพราหมณ์ที่นั่น แล้วก็หลังจากนั้นมามีอะไรบ้างท่านก็เล่าสู่กันฟัง หลังจากนั้นก็ขึ้นไปนมัสการพระพุทธบาท ท่านก็ยืนยันว่าพุทธรอยพุทธบาทนี้เป็นรอยพระพุทธบาทจริงๆแท้ๆไม่มีใครทำขึ้น ไม่ใช่ของปลอม แล้วก็หลังจากกราบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านก็สั่งให้ทุกองค์นั่งทำสมาธิ พอเริ่มทำสมาธิบรรดาท่านพุทธบริษัทจับลมหายใจเข้าไม่ทันจะหายใจออก เห็นภาพพระพุทธเจ้าประทับยืนยิ้มอยู่ข้างหน้า แล้วก็ทรงมีวาจาว่าตรัสว่าเธอทั้งหลายจงอย่าประมาทในชีวิต ชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง ร่างกายนี้ไม่ช้าก็มีวิญญาณไปปลัดแล้ว มันก็ตาย เมื่อร่างกายนี้ตายเราก็ต้องทิ้งร่างกายร่างกายก็เป็นของไร้ประโยชน์ จงหวังพระนิพพานเป็นที่ไป ตั้งใจไว้อย่างนั้น เมื่อท่านตรัสเพียงเท่านี้ท่านก็หายไปพวกเราก็จิตจับพระนิพพาน เวลานั้นจริงๆและความจริงความรู้เรื่องรู้จักนิพพานจริงๆยังไม่มี ก็นึกในใจขออาราธนาบารมีขององค์สมเด็จพระชินสีห์ ว่าถ้าพระนิพพานมีที่ไหนขอไปที่นั่น เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็ไปปรากฏกายที่นิพพานทันที นิพพานมีความสวยสดงดงามมาก มีสภาพแจ่มใสมีอาการอาการสงบสงัด เป็นเมืองแก้ว ที่เขากระบอกเมืองแก้วเก่าแล้วคือพระนิพพาน มีบ้านมีเมืองไม่ใช่มีสภาพว่างอย่างหนังสือว่าอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า สัญญาณบอกไปบอกหมดเวลาปรากฏแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังผู้อ่านทุกท่านสวัสดี